ล้วงดิล้วงดิ ไม่หลอกยิงหน่อย สอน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  คุยกันเยอะๆลูกคุยกันเยอะๆ คุยกันเยอะๆเอ็ม
เอาเราไม่ต่อแล้ว <laughs> ไม่ อ๋อมันซ้อน จำจำ จำ โอ้ย หลอกยิงบ้างหลอกยิงบ้าง หลอกยิงบ้างหลอกยิงบ้าง Rebound rebound เลี้ยงไปไหนวะ ว้าว เอาดิ แอปเวลานอกหน่อยก็ได้ออมมันหอบแล้ว ออมนั่งก่อนนั่งก่อน
ต้องช่วยสกินต้องช่วยสกินให้ออมด้วยลูกออมจะได้เล่น
5-1 ออม จ้ำยิงหรือไม่ก็หลอกยิงบ้าง จะได้ข้ามได้จ้ำยิงหรือหลอกยิงบ้าง
เราตัวใหญ่ตัวเพื่อนสกรีนให้เขาเล่น เข้าใจไหมคะสกรีนให้เพื่อนด้วย
5-1 5-1
สี่เรานำเหรอ
เรานำ5-1 ใครนำครับ อ๋อ มาแล้วสอง บล็อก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 
ได้
เหนื่อยอยู่ โอ้ยออมมือ ออมอย่ามือดิ ฮะ ได้แล้วลูกเนี้ย เข้าล็อกออมลุยออม อันปันอ่ะ ออมเอาบอลออมขอบอล ออมขอบอลออมขอบอล
มาก
รีบาว เอ้ย อันนี้ดูเป็นทีมขึ้นนะ
เริ่มแต่มันคุยกันเยอะมันไปคุยว่าบล็อกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เท่าไหร่แล้ววะ
6-3
โอ้นำ6-3
โอ้ใครยิงวะ
ไม่ ซ้อมมาไม่ได้เลย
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 ไม่ต้องโทษโค้ชเปล่าวะ
ยิงก็ไม่ลง
ต้องโทษโค้ชเปล่าวะยิงเงี้ย
ไอ้ซ้อมทุกเย็นเลยนะซ้อมแม่งทุกเย็นเลยนะ แม่งตะโกนแหกปากทุกวันอะ
ชิมก็ไม่กลัว
บล็อกซ้าย
กูสาเรียกนะ กูก็รู้แล้วกูเห็นมึงตั้งแต่แรกแล้ว
กระโดด อ๋อมีที่ โอ้ยเกือบลง
อย่างนี้เขาบอกกันแต่จุ้ยมานะคนอื่นเขาก็พูดได้อย่างนั้น
rebound rebound
ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วที่ว่ามันตามกฎ เออ กูถึงเรียกไงกูเห็น
อ๋อแม่งอยู่เลือกทางไม่ถูก
กูเรียกมัน
ออมก็อยู่ล่างดิลูก ไปอยู่ตรงอันปันอ่ะ
ไม่แต่เห็นมาเนี่ย
ใช่มันต้องไม่มี
บล็อกคนนะบล็อกคนนะ
แต่เราก็จุดบอกไงกรรมการ
อันปันบล็อกคน
ก็เหมือนใน TOA ยังไม่ให้เข้าสักพักมันเข้าไปเต็มสนามเลย
อันปันยก
ไอ้เหี้ยยักษ์ยังเข้าไปเลยขนาดยักษ์ก็อยู่ ลูกมันเล่นอีกทีม แต่ยักษ์นี่ยังแบบไปยืนข้างสนามเลย บอกลูกหันมาตลอดอะ กรรมการนี่ยังไม่กล้าเป่าเลย
ไอ้ป้ายอะ
สอนออม
ยกออก เจอ
ฮะ จำมาจากข้างหลังนะ
7-3
สวย ช้าช้าบ้างช้าบ้าง
เห็นไหมนี่คือข้อเสียเลย
เอ้ย ออม
ออกไม่หมดออกไม่หมดออกไม่หมดนะแวน
เออไม่เป็นไร โอ้ยออมเบียดคนอ่ะ
ไม่บล็อกคนเลย
เออออมแม่งไม่ อันปานกลัวเจ็บวะ โอ้ย
แย่งซีนเขาอีก
<laughs> ออมเปลี่ยนมาพักมา
มันเอาอยู่เนี่ย
จะ MVP เหรอ
ไม่มันอยากเล่นว่ามันอยากให้ช่วยมึงเข้าใจไหม
โดนจุกนะโอ้โห โอ้โหแล้วจะ
เฮ้ยกระตุ้นมันหน่อย
ออม ถึงหน่อย2 แต้มใหญ่เขายิง
บอกทีมรับหน่อย
ไม่เดี๋ยวมัน2 แต้มไม่ยิงนะ
อันบ้านตะโกนบอกป้องกันหน่อย
เอ๊ะมันฟาวกี่ครั้งแล้วอ่ะ
ลูกนี้เปลี่ยนเลยนะเว้ย
ถึงเอ้ย walking ปะ ออมเล่นเองไม่ต้องจ่ายแล้วออม จ่ายออมขอบอล ไม่ยิง2นะไม่ยิง2
เล่นเวลา
มันดูเวลาแล้ว โอ้ยไม่ฟาวเหรอ โอ้ยฟาว ออมเดี๋ยว เอามาเปลี่ยนตัว
เหลือ7 วิเอง
ดีแล้วออม
อ้าวทำไมไม่ อันปันได้ยิงแซนได้ฟาวไม่ใช่เหรอ
เอ้ยอันปันทำไมได้ยิงอ่ะ อันปัน
ใครได้ฟัง
ไม่ได้ยิง คนที่มัดผมอ่ะผู้หญิงคนนะ
ฟาวแซนไม่ใช่เหรอ
อ่ะยิงไปอันปันยิงไป
ฟาวแซนไม่ใช่เหรอ
แซนได้ฟาว
เออพี่คน
ไอ้นั่นมันจำผิด
เออ
มันจำผิดมั้ง
ไอ้ ตัง
เออ
แซนมันได้ฟาวตอนนั้นไง
เด้ง
เฮ้ย เนียนเหมือนใครเลยวะ
<laughs>
ซ้อมมา
ซ้อมยิงอย่างเดียวไงพอถึงกูยิงอย่างเดียว
เนี่ยตอนนี้เพิ่งขยันป้องกันกัน
ยิงเดี๋ยวไม่ได้ยิง จะหมดเวลาดูเวลา